เจ้าเครื่องเนี้ยมันคือเครื่องทำอะไร มันก็คือเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าเนี่ยครับ Enchen นะครับ K แปด mini ตัวเนี้ยพกพาง่ายสะดวก เราเอาใส่กระเป๋าเลย เพราะว่ามันขนาดเล็กกระทัดรัดเนาะทุกคนเนี่ยหนึ่งฝ่ามือของผมหยิบขึ้นมาใช้ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนาะสามารถใช้ได้ตลอดเลย วิธีใช้ก็ไม่ยากนะทุกคนเพียงเปิดปุ่มนี้เลย กดปุ๊บทำงานให้อัตโนมัติ แล้วก็เปิดฝาครอบนะ ใบมีดเขาก็จะเป็นสองหัวนะครับ สามารถโค้งเข้ากับรูปหน้าเราได้ปกติเลย เขามีระบบ safety ด้วยนะ ถ้าดึงออกอย่างนี้หนวดเราจะเข้าไปอยู่ในนี้นะทุกคนแต่ลองโกนให้ดู โกนง่ายนะ ตัวนี้มันโค้งเข้ากับรูปหน้าเลยนะ สบายง่ายมันเพลินดีนะ ใบใบมีดจะเป็นใบมีดสองทิศทางนะทำให้คมตลอดเวลานะทุกคน เกลี้ยงเกาเกลี้ยงเกาจริงๆนะทุกคนนี่ เวลาเราปิดนะทุกคนเราแค่กดลงแค่นี้ แล้วก็ปิดฝาครอบมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยข้างล่าง ตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี ไอ พี เอ็กซ์ นะครับ เจ็ด นะครับ เราสามารถโกนทั้งแห้งโกนทั้งเปียกได้เลย ถอดหัวเอาไปล้างในน้ำได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วถอด ลืมบอกไปนะครับว่าไอ้เจ้าหัวเนี่ย มันเป็นแม่เหล็ก แล้วตอนนี้นะครับเขาก็ลดราคาอยู่ด้วยนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆจะรู้ว่า